สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมในช่วงเวลาของ Speed News ทางช่อง True Vision 72 Speed Channel นะคะ ช่วงนี้อยู่กับดิฉันชัญญาภากรพัฒน์ค่ะ วันนี้นะคะ Speed News มีเรื่องราวความน่าสนใจของปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ หลายๆ คนก็คงจะทราบกันดีแล้วว่ากรุงเทพมหานครนั้นรถติดมากๆเลยนะคะ และโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้นะคะ ฝนตกน้ำท่วมก็ยิ่งทำให้ปัญหาการจราจรนั้นยิ่งแย่ขึ้นไปอีกค่ะ มี 5 จุดหลักๆ ในกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ถือว่ารถติดอย่างแสนสาหัสเลยนะคะ วันนี้ Speed News ของเรามีรายงานพิเศษอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์39 นะคะ ตรงบริเวณนั้นนะคะมีสาเหตุอะไรทำให้รถติดนะคะ แล้วก็จะมีแนวทางการแก้ไขอย่างไร ไปติดตามชมได้จากรายงานพิเศษนี้เลยค่ะ
หลังจากที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาจราจรในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่เกิดภาวะวิกฤตอย่างหนักจากหลายปัญหาทั้งเรื่องปริมาณรถยนต์ที่มากมายจนไม่สมดุลกับถนนที่รองรับการก่อสร้างรถไฟฟ้าหรือปัญหาฝนตกน้ำท่วมซึ่งเบื้องต้นกองบังคับการตำรวจจราจรได้แจ้งจุดที่เป็นปัญหาเร่งด่วนให้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจรแก้ไขก่อน 6 จุดเริ่มจากจุดตัดแยกราชพฤกษ์บรมราชชนนีทางด้านนายยงสิทธิ์โลดศรีกุลผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ให้ข้อมูลว่าพบจุดที่มีปัญหาการจราจรติดขัด 5 จุดคือโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง 1 จุดตั้งแต่บริเวณแยกเตาปูนและในส่วนของโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน 4 จุดได้แก่บริเวณสถานีหัวลำโพงวังบุรพาบางแคและจรัญสนิทวงศ์ 39 ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่มีปัญหาการจราจรติดหนักมากที่สุด
ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์39 นะคะ ซึ่งด้านขวามือของดิฉันค่ะ เป็นเส้นทางที่มุ่งไปสู่ถนนท่าพระค่ะ และทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นเส้นทางที่มุ่งไปสู่ถนนปิ่นเกล้านั่นเองค่ะ ซึ่งเส้นทางนี้นะคะ เป็นเส้นทางที่ถือว่าเป็นการจราจรติดขัดมากที่สุดในช่วงเวลาเร่งด่วนค่ะ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะเนื่องจากมีการสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนั่นเองทำให้ถนนบริเวณ2ฝั่งนะคะ บีบเหลือเพียง 2 เลนเท่านั้นค่ะ ซึ่งจากเดิมมีอยู่ 3 เลนค่ะ และอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่ทำให้เส้นนี้ค่ะมีรถติดนะคะ นั่นก็คือมีทางรถไฟค่ะ ซึ่งมีรถไฟนะคะ วิ่งผ่านถึงวันละ 22 เที่ยวต่อวันเลยค่ะ
โดยขบวนรถไฟ 22 ขบวนที่ผ่านจะใช้เวลากั้นไม่ให้รถวิ่งผ่านขบวนละ 3-4 นาที เมื่อคิดรวมทั้ง 22 ขบวนจะใช้เวลาถึงวันละเกือบ 2 ชั่วโมงเลยทีเดียว บวกกับการก่อสร้างรถไฟฟ้าที่ทำให้ช่องทางจราจรเหลือเพียง 2 ช่องจากเดิมที่มีอยู่ 3 ช่อง รวมไปถึงปัญหาอื่นๆ ทั้งการขาดวินัยในการจราจรของผู้ขับขี่ ปัญหาฝนตกน้ำท่วมขัง ซึ่งทำให้บริเวณนี้ปัญหาจราจรเข้าขั้นวิกฤตเลยทีเดียวในช่วงเช้าและเย็น
มันช่วงเช้าจะติดช่วงเช้าประมาณสัก7 โมงก็ติดถึง9 โมง8 9 โมง
ติดตั้งแต่ไหน
ตั้งแต่ ปากทางนี่เลยนะยันทางโค้ง ที่กลับรถดูเทิร์นอ่ะ
มันติดเพราะอะไรพี่ส่วนใหญ่ที่พี่คิดว่า
ส่วนใหญ่จะรถเลี้ยวออกเนี่ยจะออกช้า
อืม
รถเลี้ยวออกช้าตรงนู้นจะมาเยอะเช้าทุกเช้า
แล้วไอ้ข้างไหนในช่วงที่แบบรถไฟมาเงี้ยจะติดหนักไหมพี่
รถไฟมาธรรมดาไม่ค่อยติดธรรมดาฮะ
เออแล้วทำไมติดมันเป็น
ติดเพราะว่ารถเนี่ยอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยตอนเช้าปุ๊บรถทางจรัญจะมาเยอะ
อืม
เขาก็จะติดทางจรัญนี่จะติดยาวไปนู่นนะเพราะว่าเขาทำถนนอยู่
อ๋อ
ทางมันเล็กลงเล็กลงมาถ้าเช้าก็ต้องห่วงเลยล่ะทางนี้ติดยาวตลอดเป็นชั่วโมงไปได้ขยับกัน
ติดเยอะมากเลยค่ะ ช่วง7 โมง8 โมงนี่นะคะ ตอนเย็นก็บ่ายโมงขึ้นไปเลย
บ่ายโมงครึ่งนี่คือติดเลย
ค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตลาดด้วยข้างหลังแล้วแม่ค้าก็ไปมากัน ทั้งวัน
อ๋อ
ข้ามโบกทั้งวันเลยนะบางทีมันจะมีรถไม่ยอมไปย้อนศร มันจะย้อนศรข้ามทางรถไฟไม่ยอมไปข้าม ทางยูเทิร์นนะ ก็เลยพายรถติดตรงเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
บางคนก็ใจดี บางคนก็ด่าไอ้พวกโบก
เข้ากะเช้ากะเช้าอย่างเดียวมีสลับปะ
อย่างไรก็ตามเบื้องต้นรฟม.ได้แก้ปัญหาด้วยการประสานไปยังผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าทั้งสองสายให้จัดเจ้าหน้าที่อาสาจราจรมาประจำณจุดที่มีปัญหาทั้ง 5 จุดเพื่ออำนวยความสะดวกเร่งระบายรถรวมถึงนำเครื่องสูบน้ำมาประจำณจุดที่เกิดปัญหาเพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำหากมีปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงที่มีฝนตกหนัก นอกจากนี้ปัญหาที่ทำให้จราจรในกรุงเทพมหานครติดขัดโดยเฉพาะช่วงฝนตกหนักก็คือรถโดยสารสาธารณะที่จอดรับส่งผู้โดยสารนอกป้ายหรือจอดแช่ตามป้ายรถเมล์หลายพื้นที่ที่มีปัญหาจราจรแออัดได้แก่บริเวณสะพานใหม่สุขุมวิทสะพานสังฮีถนนวิภาวดีขาออกฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสวนลุมข้างรถไฟฟ้าศาลาแดงซึ่งเรื่องนี้นายสมชัยสิริวัฒนโชคอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่กวดขันวินัยจราจรของรถโดยสารสาธารณะทั้งหมดเช่นรถแท็กซี่รถบัสและรถตู้ตามจุดต่างๆทั่วกรุงเทพซึ่งสามารถจะช่วยให้จราจรไหลลื่นไปได้ด้วยดี ซึ่งในส่วนของกรมขนส่งทางบกได้ใช้เจ้าหน้าที่ที่ออกพื้นที่ประมาณ 90 คนส่วนองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ร่วมดำเนินการด้วยประมาณ 300-400 คนโดยจะนำข้อมูลทั้งหมดไปนำเสนอให้ที่ประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ไขต่อไป อธิวัฒน์ เหลืองวสุธาถ่ายภาพ อมรรัตน์ สอนสมบูรณ์ สปีดนิวรายงาน
การแก้ไขปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่หลาย ๆ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั้นก็ยังคงต้องหาทางแก้ไขกันต่อไปนะคะ เพื่อสภาพการเดินทางที่ดีของประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความน่าสนใจในช่วงนี้ของ Speed News ค่ะ แต่หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันชัญญาภากรพัฒน์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ